สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มีสาระเกี่ยวกับ การนำเมล็ดมะละกอไปเพาะพันธุ์นะคะ มาฝาก วันนี้จะมาผ่ามะละกอให้ดูสดๆเลยนะคะ พอดีว่าเป็นคนชอบกินมะละกอสุกนะคะ ก็เลย มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าการนำเมล็ดมะละกอไปเพาะนี่เขาจะเลือกเมล็ดพันธุ์สีดำกับ สีน้ำตาลเข้มนะคะเพราะจะเป็นเมล็ดตัวเมียกับเมล็ดกระเทยนะคะ อ่าส่วนเมล็ดสีดำๆที่เห็นอยู่นะคะ ก็เป็นเมล็ด ตัวเมียนะคะ ตัวเมียจะมีสีดำแบบนี้ ที่เราเอานิยมเอาไปปลูกกันนะคะ เพราะเรากลัวว่าถ้าเอาเม็ดสีน้ำตาลเลือกเม็ดสีน้ำตาลไปอาจจะไม่ถูกเม็ดกระเทยอาจจะไปถูกเป็นเม็ด ตัวผู้ ถ้าเม็ดตัวผู้เนี่ย เขาจะออกดอกแต่ไม่ติดผลนะคะ เนี่ยค่ะ ความรู้ก็ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่เรานะคะ ว่าการปลูกมะละกอนี่ ควรเอา เมล็ดสีดำไปปลูกจะเป็นเมล็ดตัวเมียนะคะ นี่นะคะ สังเกตง่ายๆเลย อ่าส่วน อ่าเพื่อนๆลองสังเกตบางบางลูกนะคะ ถ้าผ่าออกมาจะมีแต่เมล็ดสีน้ำตาล ไม่มีเมล็ดสีดำเลยก็มีนะคะ นั่นก็คือ ต้องไปแยกเป็นเมล็ดกระเทยกับเมล็ดตัวผู้นะคะ เมล็ดตัวผู้จะสีอ่อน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 มากๆเลยนะคะ ก็จะแยกแยะยาก แล้วก็ เมล็ดอ่าสีดำเมล็ดตัวเมียนี้เวลาเราไปปลูก เวลาเขาติดผลนะคะ จะเป็นลูกออกอ้วนๆนะคะ กลมๆ ส่วนเมล็ดกระเทยนะคะ เวลาเอาไปเพาะ เวลาเขาติดดอกออกลูกนะคะ ก็จะมีลูกเรียวยาวนะคะ ก็แล้วแต่คนนิยม แต่ถ้าปลูกกินเนื้อนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็น กลมอ้วนน่าจะดีกว่านะคะ เรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการแยกเมล็ดไปปลูกนะคะ นั่นก็คือการเอาไปแช่น้ำ ถ้าเมล็ดไหนลอยน้ำก็คือ ไม่นำไม่ไม่ควรนำไปปลูกนะคะ อาจจะ เป็นเมล็ด ตัวผู้ได้นะคะ ก็ให้เอาเมล็ดที่จมน้ำส่วนสังเกตดูนะคะ เมล็ดที่จมน้ำนี่จะเป็นเมล็ดตัวเมีย กับเมล็ดกระเทยซะส่วนยะส่วนมากนะคะ นี่นะคะ ก็จะลอยน้ำแบบนี้ ก็ให้เพื่อนๆช้อนเมล็ดที่ลอยน้ำออกไปทิ้งได้นะคะ ก็เอาเมล็ดที่จมน้ำนะคะ สังเกตดูนะคะ ส่วนเมล็ดที่จมน้ำก็จะเป็นเมล็ดสีดำนะคะ กับเมล็ดสีน้ำตาลเข้มนะคะ ที่จมน้ำอยู่ แล้วก็เอาเมล็ดไอ้นี่ออก อ่าการการเอาไปเพาะปลูกนะคะ ก็ให้ เอาไปตากแดด ถ้าตากแดดนี่ เมล็ดเขาจะไม่ขึ้นรานะคะ เวลาปลูกก็ จะจะเกิดดี นะคะ ไม่เสี่ยงต่อ เมล็ดที่ไม่ไม่เกิดนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านท่านไหนนะคะ ที่ยังแยก การปลูกมะละกอไม่ถูกนะคะ ก็ ลองวิธีจากคลิปนี้นะที่แนะนำนะคะ ไปลองทำดูนะคะ อาจจะเป็น ประโยชน์กับเพื่อนๆได้เหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีสาระดีๆแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่อุตส่าห์ติดตามรับชม ตลอดนะคะ ก็สวัสดีค่ะ